สโรชาค้นหาข้อมูลและเจอคนที่หน้าเหมือนภควัตแล้วได้รู้เรื่องราวจากปากทับทิมว่าลลิตาอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับวรวงศ์สโรชาชวนิลิตาไปที่ร้านกาแฟของทับทิม ทำให้ลลิตาได้เจอกับแสงสูรอีกครั้ง ภควัตและลลิตาเห็นข่าวเรื่องขนมมีสารเสพติดจึงรีบจัดการเรื่องนี้เพื่อไม่ให้ตัวเองถูกเปิดโปงภควัตวางแผนจับตัวสองพ่อลูกเพื่อข่มขู่เรื่องสารเสพติดนั้น ในขณะที่สโรชากำลังโดนทำร้ายแสงสูรเข้ามาช่วยไว้ได้ทันเวลาภควัตหนีตำรวจไปได้ สุทธิวัฒน์จ้างนักสืบตามสืบลลิตาเพราะสงสัยอะไรบางอย่างทำให้รู้ว่าลลิตาแอบมาพบภควัตที่ตะเล่าเรื่องให้ลลิตาฟังว่าสโรชาให้ช่วยหานักสะกดจิตลลิตาจึงแนะนำนักจิตบำบัดให้ หลังจากนั้นสโรชาก็มีท่าทีกับแสงสูรเปลี่ยนไปแสงสูรบุกเข้ามาในขณะที่สโรชากำลังบำบัดจิตลากสโรชาออกไปและให้ดูข้อมูลที่เจอมาว่านักจิตบำบัดที่ลลิตาหามานั้นเป็นนักต้มตุนและทำผิดจรรยาบรรณสโรชาขอให้พฤกษ์ทำให้หัวใจตัวเองหยุดเต้นเพื่อระลึกชาติเพราะนี่คือทางเดียวที่จะทำให้เธอรู้ความจริงพฤกษ์รับปากจะช่วยสโรชาแสงสูรรู้ว่าสโรชาจะหยุดหายใจเพื่อระลึกชาติจึงรีบไปห้ามแต่ห้ามไม่ได้ในเมื่อสโรชาอยากทำมากแสงสูรจึงอาสาจะทำสิ่งนั้นให้เอง แสงสูรจับสโรชากดน้ำทำให้สโรชาระลึกชาติได้และรู้เรื่องราวทั้งหมด ปานนักข้ามเวลาได้รับจดหมายจากสโรชาแต่ออกจากบ้านไม่ได้ไกลก็เจอเข้ากับภควัตและลลิตามาดักรอเพื่อที่จะเอาสร้อยสุทธิวัฒน์ที่ให้นักสืบตามมาก็เห็นลลิตากับภควัตกำลังทำร้ายปานและให้คนเข้าไปช่วย ปานขอลงกลางทางสุทธิวัฒน์จึงให้คนตามไปจึงรู้ว่าปานมาหาสโรชาลูกของตน สุทธิวัฒน์ได้รู้ความจริงเรื่องลลิตาเรื่องสร้อยย้อนเวลารวมไปถึงเรื่องชาติที่แล้วหลังจากที่ลลิตารู้ว่าสโรชาระลึกชาติได้จึงเข้ามาพูดกับสโรชาสุทธิวัฒน์ที่เข้ามาพร้อมอารมณ์ชุนเฉียวขอหย่าและไล่ลลิตาออกจากบ้าน เมื่อลลิตาถูกจับได้ก็เหลือแค่ภควัตเป็นที่พึ่งสุดท้ายที่จะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตภควัตฝึกท่องคาถามนต์ดำเพื่อปลุกพลังให้แกร่งกล้า ผีเด็กขนุนปลอมตัวไปขโมยสร้อยศิลาจันทราคืนได้ในที่สุดทำให้สโรชาพยายามจะย้อนเวลาเพื่อช่วยแสงสูรให้พ้นจากความเป็นอมตะสโรชาและแสงสูรเดินทางไปยังเกาะร้างเพื่อรอประตูกาลเวลาเปิดขณะนั้นภควัตลลิตาและพวกตามมาขัดขว้างไว้สโรชาจะข้ามเวลาไปก่อนนากินีได้หรือไม่ ห้ามพลาดบุหลันมันตราออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา หกโมงเย็นทางช่อง แปด กดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ดูย้อนหลังที่แรกได้ที่ True ไอ ดี
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมี น้ำตาหลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม